ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูค่ะเคาะถึงหน้าบ้านคุณผู้ชมเลยสวัสดีช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทตัวจริงเสียงจริงค่ะคลิปนี้เป็นการถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาชมคลิปนี้คนที่กดติดตามเท่านั้นจะได้ชมเพราะฉะนั้นต้องกดถูกใจกดติดตามใครที่ยังไม่กดถูกใจกดติดตามนะคะมันก็จะไม่เด้งเตือนเพราะฉะนั้นคลิปนี้เป็นผ้าขาวม้าไหมทั้งแบบธรรมดาแล้วก็แบบขิดเผื่อว่าคุณผู้ชมจะซื้อไปฝากคุณย่าเอ้ยคุณคุณตาคุณพ่อหรือว่าครูบาอาจารย์นะคะมีให้เลือกในคลิปนี้แบบไหนไปชมกันเลยนะคะอันดับแรกคุณผู้ชมจดเบอร์ไกด์แพทไว้นะคะไกด์แพทจะไม่ตัดต่อนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดิมเบอร์เดียวนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นใครที่ติดต่อคุณผู้ชมไปถ้าไม่ใช่ไกด์แพทแล้วก็เป็นเสียงคนอื่นไม่ใช่ไกด์แพทอย่างแน่นอนมิจฉาชีพมีเยอะค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะช้อปปิ้งในที่นี่ได้ต้องเป็นไกด์แพทเท่านั้นคลิปนี้นะคะมาชมกันสำหรับผ้าอะไรดีนะ ผ้าผ้าขาวม้าไหมน่านี่ผ้าขาวม้าไหมผ้าขาวม้าไหมมีแบบนี้ นะคะนี่คือความต่างนะคะราคา แปดร้อย สิบเก้า บาทรวมส่งเนี่ยราคามงคลมากเลยนะคะมีแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวจะรันเป็นเบอร์นะคะ มีแบบนี้นี่คือเบอร์หนึ่งนะนี่เบอร์หนึ่งนะคะต่างกันนี่คือเบอร์สองเห็นไหมต่างกันนะคะนี่คือเบอร์หนึ่งนี่คือเบอร์สอง นี่คือเบอร์สามนะต่างกันนะจ๊ะแล้วก็นี่คือเบอร์สี่นะคะจะรันแบบนี้ให้ดูนะนี่คือขนาดประมาณตัดเป็นเสื้อหนึ่งตัวได้นะคะเดี๋ยวไกด์แพทย์จะตัดมาให้ดูว่าผ้าขาวม้าแบบนี้ตัดได้นี่ค่ะนี่คือเบอร์หนึ่งนะคะเบอร์หนึ่งแบบนี้นี่เบอร์หนึ่งคลี่ให้ดูเลยเนาะจะได้เห็นชัดๆนะคะนี่คือเบอร์หนึ่งของผ้าขาวม้าไหม นี่คือเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์หนึ่งนี่ธรรมดานะ เจือยตรงนี้จะสวยเห็นไหมคะดูเจือยเจือยแบบนี้สำหรับเบอร์หนึ่งอ่าต่อไปเป็นเบอร์สองเบอร์สองแบบนี้นะคะ เบอร์สอง แปดร้อยสิบเก้าบาทรวมส่งนะคะ นี่นะคะเบอร์สอง เบอร์สอง ตัวนะคะเบอร์สองนี่ เบอร์สองแบบนี้ค่ะเบอร์สองแบบนี้ นะขนาดสองเมตรแล้วก็หน้ากว้างประมาณสักอะไรนะหกสิบห้าเซนติเมตรนะคะนี่เป็นเบอร์สามนะคะ เบอร์สามแบบนี้ ไปฝากคุณย่า <laughs> ไปฝาก คุณพ่อคุณพี่นะคะผ้าขาวม้านี่อเนกประสงค์นะคะสำหรับเบอร์สาม นี่ค่ะผ้าขาวม้า ตัดเสื้อได้หนึ่งตัวนะคะเล่นเล่น pattern นี่คือเบอร์สามอ่า ต่อไปเป็นเบอร์สี่ค่ะ เบอร์สี่นะ ให้คุณผู้ชมเลือกค่ะ เบอร์สี่แปดหนึ่งเก้ารวมส่งค่ะ ผ้าไหมขึ้นราคาขนส่งขึ้นราคาราคาตอนนี้ก็จะเป็นแปลกๆนะคะไกด์แพทบวกต้นทุนค่ะทุกอย่างมีต้นทุนสำหรับเบอร์สี่นะคะอ่าและทีนี้ต่อไปจะเป็นผ้าไหมขิด run number ต่อเป็นเบอร์ห้าเลยนะคะอ่าเบอร์ห้าขิดแบบนี้ค่ะ ขิดเบอร์ห้า นี่คือเบอร์ห้าราคา หนึ่งพัน สามร้อย ส่งหกสิบบาทนะคะนี่คือเบอร์ห้า อ่า เบอร์ห้า นี่คือเบอร์หก นะนี่คือเบอร์หก อ่า นี่คือเบอร์เจ็ด นี่ค่ะเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดนะ ค่ะ นี่คือเบอร์แปด นี่คือเบอร์แปด เบอร์แปดนะอ่า ไกด์แพทจะไม่คลี่ดีกว่าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมันจะอันนี้เนาะนี่คือเบอร์เก้า นี่คือเบอร์เก้านะคะ อ่าทีนี้รันใหม่ก็ได้เก้า แปด เจ็ดหกห้านะคะห้าก็คือลักษณะจะเป็นลักษณะแบบนี้ อย่างนี้ค่ะ ห้า นี่ห้าแบบนี้นะ นี่ห้าอ่านี่ห้านะ ห้าอ่า ต่อไปหกค่ะ หกนะ หกอืม หกค่ะหกค่ะ หกนะหก หกค่ะ หกนะคะ หก นะคะ สวยมาก เบอร์หกนะคะ ต่อไปเบอร์เจ็ดค่ะเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดนะคะเบอร์เจ็ด นี่ค่ะเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ด สวยมากค่ะ เบอร์เจ็ดนะคะ ต่อไปเบอร์แปดนะคะเบอร์แปดขิดช้างค่ะ เบอร์แปด นี่ค่ะ เบอร์แปดหนึ่งสามหกศูนย์ค่ะเบอร์แปดค่ะ ต่อไปเบอร์เก้า เบอร์เก้า นี่ค่ะ นี่นี่ นี่สวย สวยมากเบอร์เก้า นะคะหนึ่งสามหกศูนย์ นี่เลย ค่ะหนึ่งสามหกศูนย์นี่เบอร์เก้าเพราะฉะนั้นสนใจ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ช้าๆนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ผ้าขาวม้าไหมนะคะอยู่ที่แปดร้อยสิบเก้าบาทรวมส่งถ้าเกิดว่าเป็นจังหวัดท่องเที่ยวต้องเพิ่มค่าขนส่งลงไปนะคะเดี๋ยวต้องคุยกันหลังไมค์นอกนั้นก็คือโอนเงินเก็บเงินปลายทางก็จะมีค่าใช้จ่ายตามมูลค่าสินค้าแล้วก็ผ้าขาวม้าขิดช้างจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาทเพราะฉะนั้นสนใจโทรมาแล้วก็รีบให้ไวให้ไวนะคะคลิปนี้จะมีกำหนดเวลาไว้นะคะประมาณสัก สามถึงสี่ วันถ้าไม่มีใครสนใจนะคะไกด์แพทก็จะส่งคืนร้านค้าให้เขาไปขายใหม่เป็นการช่วยเหลือฝากขายจากหลายร้านค้าที่ไกด์แพทเลือกมาแล้วให้คุณผู้ชมที่อยากได้ผ้าไหมสุดคลิปนี้ลาไปแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมช้อปปิ้งกันในคลิปต่อไปกันได้เลยมีหลายแบบให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งอย่าลืมกดติดตามช่องกดกระดิ่งตึ้งติ้งตึ้งติ้งคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืม เอฟ มานะคะขอดูสีจริงได้จ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ